อ่ะ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับ อ่ะ ที่ผ่านมาก็เจอผีฝรั่งเยอะแล้ว แต่ครั้งนี้ก็มาลองดูผีคนไทยกันบ้างครับ เกมนี้เป็นเกมที่คนไทยเขาสร้างขึ้นครับ เห็น เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่น่ากลัวที่สุดแล้วผมว่านะ เราก็เลยจะมาลองแคสดูในวันนี้แหละครับ ลองดูฝีมือคนไทยสร้างนะครับ เกมนี้ครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วก็ อย่าลืมปิดไฟแล้วก็เสียบหูฟัง ดูคนเดียวนะครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ปึ๊บ <coughs> เหตุการณ์นี้สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง คดีฆาตกรรม ปีพ.ศ. 2551 หนุ่มก่อโศกนาฏกรรมฆ่าโหด5ศพ พบเพียง 4 ศพ อ้าว ทำไมต้องพบด้วย 4 ศพด้วยวะ แล้วศพหนึ่งหายไปไหนวะ อีก1ศพยังคงเป็นปริศนา ทำไมเขาต้องทำให้เป็นปริศนาด้วยวะ ทำไมไม่หาให้มันได้หมดเลย เป็นด้วยเหรอที่ให้มันเป็นปริศนาเนี่ย ที่นี่ก็ในห้องครับ เฮ้ย พร้อมกันยังครับ ลุกขึ้นจากเตียง ที่รัก ถ้าตื่นแล้วลงไปซื้อน้ำให้หน่อยนะ โอเค ทีวีก็เปิดทิ้งไว้ ไอ้ที่ ก็ เราก็ออกมาจากห้องแล้ว ดูจากบรรยากาศแล้ว เกมนี้น่ากลัวที่สุดนะครับ สคริปต์ วิ่งเหมือนกันครับ กดสคริปต์ก็วิ่ง มาฟังข่าวกันนะครับ
อำเภอกุมภวาปี
มันเล่าอะไร
อุดรธานีทั้งหมดเนี่ย
ช่อง 3
4 ศพด้วยกันนะคะโดยทางพลตำรวจเอกเรืองศักดิ์จริตเอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ร่วมประชุมกับตำรวจในพื้นที่นะคะแล้วก็มีการไปตรวจสอบป่าช้าทั้ง2แห่งที่มีเหตุการณ์ที่คนร้ายเข้าไปขโมยศพ
เป็นข่าวจริงนะครับเขา ข่าวจริงเมื่อปีพ.ศ. 2551 มานะครับ
ส่วนใหญ่ที่ขโมยเนี่ยไปเน้นเฉพาะขโมยเอาส่วนที่เป็นศีรษะไป ซึ่งหลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่ร้องเรียนเพราะว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมที่อย่างที่บอกไปค่ะว่าแม้ขนาดศพยังตายก็ยังไปรบกวน
โอ้ เอาศีรษะไป ถ้าว่าเอาศีรษะไปก็มัน จะเหลือแค่ ศพไม่มีหัว
ซึ่งทางตำรวจกองบังคับการสืบส นตำรวจภูธรภาค
ผู้ต้องสงสัย
กองกำกับการสืบสวนจังหวัดอุดรธานี และฝ่ายสืบสวนในท้องที่ก็สามารถสืบสวนแล้วก็ติดตามผู้ต้องสงสัยมาได้
โอ้
4 คนค่ะ เป็นพระธุดงค์ชื่อพระอุ่นพุทธิโย
พระธุดงค์ด้วยนะ
หรือนายอุ่นอุ่นเรือนชาวจังหวัดบุรีรัมย์นายอุดมแสงแก้ว นายขุนทองเกตหมู และนายวรพงษ์เสนาพลค่ะ สอบปากคำพระอุ่น
พระอุ่น
ก็ให้การปฏิเสธ บอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องขโมยศพ ขณะที่นายขุนทองเกตหมูก็ยอมเปิดเผยว่าตัวเขาเองเนี่ยร่วมกับพระอุ่นกับพวกขุดศพนำศีรษะของศพสองพี่น้องที่เสียชีวิตจากการจมน้ำไปทำพิธีทางไสยศาสตร์
ก็พูดไปงั้นแหละ โอ้ยฟังไปฟังมาแล้วขนหัวลุก
นำมาทำพิธีกรรมขอหวยนะคะ
ทางไสยศาสตร์
ก็ประกอบ
<laughs> นำหัวมา
พิธีกรรมเมื่อ
ทำพิธีกรรมขอหวย
24 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
โอ้ยคนไทย
ก่อนที่จะนำกะโหลกศีรษะมาทำพิธีถ่วงน้ำในแหล่งน้ำหนองหาน
<laughs> เอาหัวกะโหลกโอ้
ใกล้กับที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแขนะคะ
รู้แล้วเพื่อมาทำพิธีขอหวย
ก็มีพระอุ่นเป็นผู้สั่งการ
โอ้ยคนเราเนี่ยนะกูไม่ฟังแล้วไปดีกว่า
แล้วก็ได้นำศีรษะของสองพี่น้อง โยนไปคนละฝั่ง
เดี๋ยวที่รักโกรธ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
ต้องไปซื้อน้ำ
ขณะที่ก่อนโยนพระอุ่น
อ้าว ลิฟต์เปิดเองนี่แหละครับ
ก็นำดินสอและ บนศีรษะของกะโหลกทั้งสองเพื่อ
รู้เลยว่ามันจะมีอะไร
รักษาไปทำพิธีทางไสยศาสตร์
สรุปกูต้องเข้าลิฟต์ใช่ไหมเนี่ย ไปชั้น2ชั้น1ครับ เดี๋ยวชั้น ขอไปชั้น1ได้ไหมเนี่ย แล้วลิฟต์มันสั่นๆวะเฮ้ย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  รู้นะรู้นะว่าอะไรเอาไฟจะตกเอาไฟตกเอาเฮียเฮีย กูจะออกจากลิฟต์ยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เอาชิบหายแล้ว กูดูบรรยากาศก่อนโอ้ย น่ากลัวมาก ดูจากเสียง ดูข้างล่างกับข้างบนเนี่ยคนละอย่างกันเลยครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ยกลับขึ้นชั้นเดิม ไม่ได้ละ โอ้ย ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ โอ้ย โอ้โห ดูครับ ดูเขาทำครับ แม่ง เอาเฮ้ยเสียงลากเก้าอี้เหรอหรือเสียงอะไร โอ้ย อะไรเนี่ยแมลง นอกเลยโอเคครับ แม่ง รก โรงพยาบาลนี่แบบ โรงพยาบาลร้างหรือว่าทำไมมันเกะกะอย่างนี้พวกโต๊ะพวกเก้าอี้เนี่ยทำไมไม่จัดให้มันดีๆขี้บ่นไปหน่อยครับผมเป็นคนขี้บ่น <laughs> วิ่งเอ้ย แบบนี้ รู้เลย มึงอย่ามานะ อย่าเพิ่งมาตอนนี้เอ้า เฮ้ย ผี หรือว่าเป็นศพ เอ้า เฮ้ย ยังไม่ได้กดเปิดเลยนะ มันเปิดให้เอง โอ้ โรงพยาบาลนี่ โอ้ มีระบบออโต้ด้วย โอ้ อ้าว ปิด โอ้โห ขอบคุณครับ แม่ง มีระบบปิดเปิดอัตโนมัติด้วยเหรอวะ โอ้ โอ้โห ยังบริการดีเนาะ คนเดิมใช่ไหมครับ นั่นไง นั่นไง โอ้โห ให้ผมเปิดเองก็ได้ครับ ไม่ต้องลงทุนมาเปิดให้ผมหรอก โอ้ แค่นี้ผมก็กลัวจะแย่แล้ว โอ้ ห้องนี้มัน ห้องนี้คือห้องอะไรวะ เฮ้ย เอา เฮ้ย เราต้องเดินไปดูแล้ว มีอะไรไหม เฮ้ย เฮ้ย ตกใจหมด เอา อะไร เอา เออ โอ้ แม่งเอ้ย แล้วก็โรงพยาบาลก็เก่า จากใหม่ๆเป็นเก่า โอ้ย ประตูก็เก่าแล้ว สงสัยกูต้องเปิดเองใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เออ เสียงตุ๊กแก มาทำไมตอนนี้วะ โอ้ย อะไร อะไร เฮ้ย ขนาดดนตรีก็ยังหลอนเนี่ย ขนาดมันยังไม่มากูก็กลัวแล้ว โอ้ย คืนนี้กูนอนไม่หลับแน่นอนเลย รีบๆทำให้ เอา แล้วระบบออโต้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ถึงจะเก่า แต่ระบบเขาก็ยังดีเหมือนเดิม ไม่มีบกพร่องครับ โอ้โห ดูครับเขาจะปิดให้เองไหมครับ เอา ปิดเองครับ <laughs> เขาปิดให้เองครับ ระบบอัตโนมัตินี่มันโคตรดีเลย ดีกว่าเซเว่นอีกนะ โอ้โห โรงพยาบาลอะไร ลิฟต์ก็เปิดให้เอง ประตูก็เปิดปิดให้เอง เป็นเซเว่นได้เลยนะเนี่ย อย่าบ่นมากนะ เอา เสียงใครมากล่อมเด็กวะ โอ้ นอนนะลูก โอ้ นอน เด็กดี เด็กดี นอน อย่าร้องนะลูก เฮ้ย เฮ้ย ทารก เอ้า เสียงแก้ว เสียงขวดตกหรืออะไรวะ เอา สงสัยเด็กนอนละ โอ้โห โอ้ย จะมากล่อมเด็กทำไมตอนนี้เนี่ย มันเด็กไม่ มันไม่ได้ร้องนะ กูต้องรีบไปจากห้องนี้ละ รู้แล้ว อันนี้คือห้องผ่าตัดเด็ก ห้องทำคลอดอะ ว่างั้นอะ ขอบคุณครับที่เปิดประตูให้ผม ระบบอัตโนมัติเนี่ยผมชอบมากเลย เอ้า ชิบหายแล้วเราต้องรีบไปละเออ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  เจอเจอเจอ มันไปโน่น โอ้ยเรา ต้องตามมันไปเหรอเนี่ยเราต้องลงไปตามมัน โอ้ โอเคโอเคลงก็ได้ เออ ที่ไหนวะ <coughs> ทำใจ เขาต้อนรับเราแล้ว เราเป็นมนุษย์นะครับเราก็ต้องเป็นมนุษย์ที่ดี ต้องให้เกียรติคนเขาครับเขาให้เกียรติเราเราต้องให้เกียรติเขาครับเขาเปิดประตูให้เราก็ต้องเข้าไปครับ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลย เอา เฮ้ยเสียงโซ่ เอ้ย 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 ไปละเพน โอ้ย ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยรีบไป เอา ห้องอะไรอีกเนี่ย เอา ไอ้เหี้ยนี่มึงก็เดินอยู่กูเลยเห็นมึงบ่อยนะสงสัยมันมาใบ้อะไรให้เราหรือเปล่าหรืออะไร เสียงประตู แม่เปิดให้เองเลย เอาโอเค เอา รถเข็น เอ้ย มึงจะมา เข็นมาหาเราด้วยเลย รถเข็นออโต้ด้วยเหรอครับโอ้เพิ่งจะเคยเห็นเฮ้ยโอ้ย มันไม่ตลกนะ มึงอย่าเพิ่งมาตอนนี้ โอ้ ไปไหนละ หายไปละ นี่แหละครับมันไม่ค่อยน่ากลัวหรอกครับพูดเลย มาโผล่หายๆแบบนี้ มันไม่ดีเลย มันไม่เอา ใครทำกระจกแตกวะ นะเดี๋ยวแจ้งรปภ.เลย โรงพยาบาลเนี่ยไม่รู้จักดูแลเลยปล่อยให้ร้างได้ไงเนี่ยโรงพยาบาล อะไรวะ อยากรู้จักชื่อจริง โอ้ เอ้ย ไม่ต้องก็ได้เอาประตูตัวนี้เปิดไว้อยู่ เราต้องไป ห้องนี้ ไป นะโมตัสสะ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเอ้ย ตกใจ โตภะคะวะตาธัมโม ธัม ได้ยินไหมครับเสียงพระสวด <laughs> เอา เฮ้ย ดูพระสวดมีเสียงพระสวดด้วยโอ้โห อย่างนี้กูไม่กลัวแล้วผีพระมีพระมันสวดอะไรให้ที่โรงพยาบาลเหรอครับ โอ้ยไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว อ๋อ พระสวดหายไปแล้ว บ้านไหนวะ มันจะเปิดให้เองโอ้โหตรงหน้าเลย เอ๊ะ คิดเลยนะ คนไทยเนี่ยเขาพระสวดมาสวดด้วยเนาะ <laughs> เป็นหัวเราะอะไร นะ กูมีอะไรให้มึงน่าขำ ไม่ตลกนะกูไม่ตลกนะ มึงจะมาตอนนี้กูไม่เอานะ กูมีพระนะกูสวดมนต์ได้นะ ผีต้องกลัวพระ ความดีย่อมชนะความชั่ว ผมเชื่อครับ เฮ้ย น่ะน่ะ <laughs> มึงหัวเราะกูก็หัวเราะมึงได้นะ <laughs> ห้องยาหรือเปล่าเนี่ย เราก็มาเจอห้องนี้ วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย เหี้ย What the fuck โอ้ โอ้ ห้องนี้ก็น่ากลัวนะต้องรีบไปละ เอา ปล่อยก๊าซอะไรเนี่ยเขียวๆเนี่ย โอ้โหตดให้กูดมแล้วค่อยไปเหรอเนี่ยไอสัตว์ ผีเหี้ยไอผีเหี้ย มึงตดให้กูดมแล้วมึงค่อยไปเนาะ ทำไปได้ นะเราต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมเนี่ย พูดจริง หาแต่เรื่องทรมานให้ตัวเองนะเนี่ยกูนอนไม่หลับแน่เลยคืนนี้ โอ้ย ชอบทรมานตัวเองด้วยการเล่นเกมแบบเนี้ยทางตรงแบบนี้ผมรู้เลยครับ ทุกเกมเลยครับถ้าเป็นเกมผีเนี่ยทางตรงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรมากหรอกครับมันต้องเจอแน่นอนครับ เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเจอตอนไหนครับเอ้ย โอ้ย เวลาเราเล่นเกมผีเนี่ยเราต้องพูดมากๆนะครับเพื่อกลบเกลื่อนความกลัวครับ อย่าให้ความกลัวของเกมมาครอบงำเราได้ครับก็ เอ้ยมาแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ยไปไปไป วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งดิเฮ้ยเฮ้ยมันตามมาแล้วตามมาไหมเฮ้ย ไปไปนู่น วิ่ง มันจะตามมาถึงไหนวะ มาดิ วิ่งดิวิ่งดิเฮ้ย ไปไปไป มึงก็กรีดสิกูกลัวทำไม ไปไปไป โอ้ พอเลยมึง <laughs> มึงจะอะไรบ้าง นะโมตัสสะ โอ้ย พุทโธธัมโมสังโฆ จบ จบก็จบแบบนี้ นี่เหรอ ศพ นี่เหรอ โอ้โห หนังหน้ากล่อมลูก วัดโบสถ์อะไรเนี่ย โอ้ย แม่ง พูดจริงครับ เกมผีคนไทยเนี่ย มันน่ากลัวมากเลย วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ วันนี้ผวาไปมากแล้ว ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ก็โชคดีครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย แล้วเจอกัน